สวัสดีครับผม Golf Jakkapun วันนี้เราอยู่ในรถ Toyota Corolla Cross ตัวท็อปนะครับ วันนี้จะพาไปพบกับการใช้งานโดยละเอียดของระบบ Toyota Safety Sense ว่าไอ้ทั้ง 4 ระบบเนี้ยมันใช้งานอย่างไร สถานการณ์จริงเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ก่อนอื่นเราทำความเข้าใจกับระบบ Toyota Safety Sense ก่อนนะครับ Toyota Safety Sense คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยสำหรับรถรุ่นตัวท็อปเท่านั้นนะครับที่มีในตอนนี้ ส่วนระบบนี้มีอะไรบ้าง 1 ก็คือระบบเตือนก่อนการชน Pre-Collision System 2 ระบบการเตือนการออกนอกเลน LANE DEPARTURE ALERT 3 ระบบ DYNAMIC RADAR CRUISE CONTROL เป็นระบบการควบคุมความเร็วรถแบบแปรผัน แล้วก็ 4 ระบบ Auto High Beam ระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ ใน 4 ระบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนการใช้งานแบบละเอียดให้ละกันว่าแต่ละระบบใช้งานกันอย่างไรแล้ว เราจะไปทดสอบกันด้วยว่าแต่ละระบบนี้ใช้งานกันอย่างไรครับ เริ่มจากระบบแรกกันก่อนนะครับ ในการทดสอบตอนกลางวันเนี่ยน่าจะใช้ไม่ได้ แต่จะสอนวิธีการใช้งานให้นะครับ ก็คือระบบ Auto High Beam หรือ AHB นั่นเองระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ วิธีการก็คือ 1 เราดันก้านไฟให้ไปด้านหน้านะครับ ให้บังคับเปิดไฟสูงไว้ หลังจากนั้นก็มาดูด้านล่าง จะมีปุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นรูปตัว A อยู่กดนะครับให้ติดไฟ ตอนนี้มีไฟนะครับ แปลว่าทำงานแล้ว ระบบนี้ก็คือจะทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ระบบ Auto High Beam ก็คือระบบที่จะทำงานในขณะกลางคืน สังเกตว่ารถเรานะครับ ถ้าขับเป็นไฟต่ำเนี่ยจะมีทัศนวิสัยที่ไม่ค่อยชัดเจนมาก แต่ระบบ Auto High Beam ตัวนี้จะเป็นระบบที่จะปรับไฟสูงให้อัตโนมัติในขณะที่เราขับขี่ แล้วมันจะปรับเมื่อไหร่ล่ะ หลักการทำงานของมันนะครับก็คือ 1 เราจะต้องขับด้วยความเร็วที่เกิน 30 กิโลเมตรขึ้นไป มันถึงจะปรับเป็นไฟสูงให้ 2 ภายหน้าเรานะครับจะต้องไม่มีแสงสว่างที่มากพอ ถ้ามีแสงสว่างที่มากพอ รถจะปรับเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัติ ในกรณีเช่น รถเกิดสวนทางเข้ามา หรือในกรณีที่มีไฟบ้านไฟกิ่งที่มีความสว่างมากพอ รถจะปรับเป็นไฟต่ำให้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งครับ รถจะปรับเป็นไฟต่ำเมื่อความเร็วเราต่ำกว่า 25 ถ้าความเร็วเราต่ำกว่า 25 รถจะปรับเป็นไฟต่ำให้ แต่ถ้าสมมุติว่าความเร็วเราสูงกว่า 30 รถจะปรับเป็นไฟสูงให้อัตโนมัติ อันนี้คือหลักการในการทำงานของระบบ AHB หรือ Auto High Beam ครับ ระบบต่อมาที่จะคุยกันนะครับก็คือระบบเตือนก่อนการชน หรือระบบ Pre-Collision System นี่เอง วิธีการเช็คนะครับว่าระบบนี้เปิดหรือไม่เปิดใช้พวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ เลื่อนไปด้านขวาลองสังเกตดู ถ้าสมมุติว่ามีคำว่า PCS เขียนว่าเปิดระบบนี้ได้มีการเปิดทำงานเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเราจะปิดเราก็แค่กดตรงกลางหนึ่งครั้ง ระบบความปลอดภัยก่อนการชนปิดอยู่ ตอนนี้ก็จะปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมี สัญลักษณ์โลโก้ขึ้นเป็นสีส้มๆด้านข้างนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของระบบ PCS หรือ Pre-Collision System ได้ทำการปิดอยู่นะครับ การทำงานของตัวนี้ก็คือในขณะที่เซ็นเซอร์ได้มีการตรวจจับนะครับว่ารถเรากับรถคันข้างหน้า มีโอกาสที่จะชนกันสูง รถจะทำการเตือนอยู่ 3 ระยะ ระยะที่1นะครับจะมีสัญญาณให้ขึ้นคำว่าเบรกขึ้นตรงหน้าจอตรงกลางตรงนี้เลยให้ขึ้นคำว่าเบรกนะครับแต่ถ้าเรายังไม่เบรกระยะที่ 2 รถจะทำการจ่ายน้ำมันเบรกไปที่ระบบ BA เพื่อเตรียมต้องการที่เราจะเบรก ส่วนในระยะที่ 3 ถ้าเรายังไม่เบรกอีก รถจะเบรกให้ครับ แต่เป็นการเบรกเพื่อลดความเร็วเท่านั้น ไม่ได้เบรกให้รถหยุด เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เตือนไว้ก่อนว่าการทดสอบครั้งนี้จะเป็นการทดสอบแค่ให้เตือนระดับที่ 1 เท่านั้น ระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ขอไม่อนุญาตทดลองให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นการทดสอบระบบเตือนก่อนการชน Pre-Collision System นะครับ เมื่อรถมองว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถจะมีการเตือนประมาณนี้ครับ ให้เราอย่าเบรก เพื่อที่เราจะอยู่ในเลนที่สามารถควบคุมและปลอดภัยได้ครับ ระบบต่อมานะครับก็คือระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน เราจะใช้วิธีการนะครับก็คือขับด้วยความเร็วที่เกิน 50 เป็นต้นไปนะครับ แล้วเราก็กดล็อกความเร็ว แต่ตอนนี้คืออันดับแรกคือกดตัวนี้ก่อนนะครับ กดด้านขวาก่อน 1 ครั้ง หลังจากนั้นขับด้วยความเร็วที่เกิน 50 กิโลเมตรเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ผมจะขับไปที่ประมาณ 70 นะครับ แล้วก็ล็อกความเร็วโดยการกดล่างทิ้งไว้ 1 ครั้งปุ๊บหลังจากนี้เราก็เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตไหมครับ เมื่อกี้ผมตั้งค่าไว้ที่ 70 ถูกไหม แต่ตอนนี้ รถข้างหน้านะครับ รถข้างหน้าของเราเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำกว่า 70 แล้วมาดูรถเราครับ นี่ครับผมรถของเราวิ่งเท่าคันข้างหน้าเลยครับ วิ่งเท่ากับ 53 เท่านั้นเอง อันนี้คือระบบล็อกความเร็วแบบแปรผัน นั่นหมายความว่ารถข้างหน้าวิ่งเท่าไหร่เราจะวิ่งตามเท่านั้นเลยครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูรถข้างหน้านะครับ นี่วิ่งเท่านี้เลย มีอีกปุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่บนตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือระยะที่เราจะเว้นไว้กับด้านหน้ากับเรานะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ 3 ขีดนะครับ ผมจะกดเหลือแค่ 2 ขีด 1 ขีด รถของเราก็จะวิ่งไปด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้คือรถข้างๆมันออกไปเนาะ มันก็เลยไม่ได้ชัดเจน ตอนนี้นะครับดู DYNAMIC RADAR CRUISE CONTROL อีกทีหนึ่ง ไม่มีรถที่มาขวางข้างหน้าแล้ว รถเราจะวิ่งตามความเร็วที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ 72เดี๋ยวผมจะตั้งเพิ่มนะครับ เป็น 80 แล้วกัน ปึ๊บเพิ่มเป็น 80 แล้วนะครับ นี่รถเราก็จะวิ่งเป็น 80 ละ ลองดูนะครับ ตอนนี้มีรถคันข้างหน้าวิ่ง 79 นะครับ ก็เลยวิ่งที่ 79 80 แล้วครับ สมมุติเราตั้งเพิ่มความเร็วไปอีกนะครับเป็น 100สังเกตไหมครับตอนนี้ตั้งเป็นที่100แล้วนะครับแต่บังเอิญว่ารถที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับเขาวิ่งไม่ถึง100รถเราก็จะวิ่งเพียงแค่ เท่ากับรถคันข้างหน้าครับ ชะลอรถชะลอเราก็ชะลอนะครับเห็นไหมครับความเร็วลดลง แต่ความเร็วที่ตั้งไว้ยังคงเป็น100ลดลงเรื่อยๆครับลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ แต่เมื่อความเร็วต่ำกว่า40เห็นไหมครับ รถเราจะมีการยกเลิกระบบเรดาร์อัตโนมัติ นี่คือ ระบบยกเลิกไปแล้วนะครับให้เราเหยียบคันเร่งขึ้นมาหน่อยปึ๊บหรือเราจะกดตัว ตรงนี้ก็ได้นะครับตัวบน resume resume หมายความว่ากลับไปความเร็วที่เราตั้งไว้ก็คือ100เมื่อกี้เราตั้งไว้100ใช่ไหมครับตอนนี้รถก็จะมาละเพิ่มความเร็วเป็น100เพิ่มความเร็วเป็น100นะครับ แต่เมื่อจับได้คันข้างหน้า ว่าเขาวิ่งต่ำกว่า100เราก็จะวิ่งเท่ากับคันข้างหน้าครับ ตอนนี้คันข้างหน้าน่าจะวิ่งที่86นะครับเนี่ยเห็นไหม เราวิ่งที่86เท่ากับคันข้างหน้าเลย คันข้างหน้าชะลอ ความเร็วรถเราก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆครับต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆ นี่คือระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับผม ระบบต่อมานะครับก็คือระบบ Lane Departure Alert ก็คือระบบป้องกันการออกนอกเลนนั่นเองวิธีการใช้งานนะครับกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ1ครั้ง ปุ๊บจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือจะมีเส้นทึบและเส้นกลวงนะครับถ้าเส้นถนนที่ไม่ชัดเจนมันก็จะออกเป็นเส้นสีขาวๆกลวงๆแต่ถ้าเส้นถนนไหนที่มันมีความชัดเจนนะครับเส้นมันก็จะเป็นสีทึบๆให้พอเส้นมีสีทึบปุ๊บแสดงว่าระบบนั้นสามารถทำงานได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเส้นสีไม่ทึบเนี่ยระบบนั้นจะไม่ทำงานโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับตอนนี้เส้นสียังไม่ชัดเจนโอเคนะครับตอนนี้เส้นถนนชัดเจนนะครับในขณะที่เราออกนอกเลนแบบไม่ตั้งใจนะครับลองดูสังเกตไหมครับจะมีเส้นเตือนแล้วก็พวงมาลัยจะดึงกลับอัตโนมัติให้ อันนี้ก็คือระบบการเตือนอีกอย่างหนึ่งในขณะที่เรารู้สึกว่าเราง่วงนอนหรือเรามีการที่จะไม่พร้อมในการขับขี่นะครับรถมันก็จะเตือนให้เรานะครับแต่อย่าลืมว่าเราจะต้องไม่เปิดไฟเลี้ยวถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยแปลว่าเราต้องการที่จะออกนอกเลนระบบนี้จะไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะออกนอกเลนด้านซ้ายนะครับ เนี่ยครับ เตือนแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับมาเลย สุดยอดมากครับระบบนี้ ได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ขออย่างเดียวเส้นถนนต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความเร็วต้องเกิน 50 กิโลเมตรขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าความเร็วไม่ถึง 50 ระบบจะไม่ทำงานนะครับ และความเจ๋งอีกอย่างของ Toyota Corolla Cross นะครับ เราสามารถให้ระบบ LANE DEPARTURE ALERT และระบบ DYNAMIC RADAR CRUISE CONTROL ทำงานร่วมกันได้ด้วยนะครับ มันจะทำงานร่วมกันยังไง ถ้าสมมุติว่าเราล็อกความเร็วไว้ที่ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะล็อกความเร็วไว้ที่สักประมาณ 70 แล้วกันนะครับ ล็อกความเร็วไว้ที่ 70 ผมสามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำงานควบคู่กับ DYNAMIC RADAR CRUISE CONTROL เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย พร้อมกับ LANE DEPARTURE ALERT นั่นหมายความว่าผมไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยเห็นไหมครับ รถมันโค้งให้ตามเลนให้อัตโนมัติเลยครับ เท้าก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง แต่มันจะบอกมันจะเตือนให้เราด้วยนะครับว่าอ๋อควรจะจับพวงมาลัยบ้างนะครับ ถ้าเส้นไม่ชัดเจนนะครับ มันก็จะไม่ทำงาน นั่นหมายความว่าระบบ DYNAMIC RADAR CRUISE CONTROL กับระบบ LANE DEPARTURE ALERT ทำงานควบคู่กันได้นะครับผม นี่เราก็จะเหยียบเบรก มันจะเตือนตลอดเวลานะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำตามเงื่อนไขของมันนะครับ เจ๋งมากครับ แถมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ระบบควบคุมความเร็ว แต่ไม่อยากได้แปรผัน ฉันต้องการล็อกความเร็วไว้ตลอดเวลาทำได้นะครับ เพียงแค่กดปุ่ม Cruise Control นะครับค้างไว้นะครับจำนวน 2 วินาที ปุ่มควบคุมความเร็วนะครับ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนโลโก้ไปนะครับ สังเกตไหมครับ จากเดิมเนี่ยจะเป็นรูปเข็มไมล์และมีรถ แต่ตอนนี้เป็นรูปเข็มไมล์อย่างเดียว นั่นหมายความว่าเราสามารถล็อกความเร็วแบบไม่แปรผันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดูนะครับ นี่คือความเร็วประมาณ65 70 นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกความเร็วปุ๊บไว้ที่ 71เดี๋ยวผมจะลองเบี่ยงนะครับ เบี่ยงซ้ายดูให้ไปเห็นรถคันข้างหน้านะครับ ลองดูนะครับปึ๊บสังเกตไหมครับ รถเราก็จะวิ่ง 71 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความเร็วให้ดูนะครับ เพิ่มความเร็วเป็น 80 ละ รถเราก็จะวิ่ง 80 นะครับ อันนี้คือเห็นไหมครับ ไม่ได้มีการชะลอความเร็วใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือการใช้ระบบ Cruise Control แบบปกติครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งาน Toyota Safety Sense ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่อง Golf Jakkapun ด้วย วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ